สวัสดีคลิป ถัดไปนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอธิบายวิธีการเขียนกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นักเรียนจะได้เรียนรู้มาแล้วว่า ฟังก์ชันกำลังสองคือสมการที่อยู่ในรูปของ y ตามด้วย a คูณ x กำลังสองบวก b คูณ x แล้วก็บวก c ซึ่ง y และ x นั้นเป็นตัวแปรที่อยู่ในสมการสำหรับ a b และ c สามตัวนั้นเป็นจำนวนจริงใดๆค่ะ สมการใดก็แล้วแต่ที่ตรงตามรูปที่เห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้เราจะเรียกมันว่าฟังก์ชันกำลังสองนะคะ ลักษณะกราฟของฟังก์ชันกำลังสองจะมีลักษณะเป็นโค้งที่มีชื่อว่าโค้งพาราโบลานะคะ ซึ่งจะมี ลักษณะโค้งคล้ายๆกับตัว U ในภาษาอังกฤษ รู้จักตัว U ใช่ไหมคะอ่าคล้ายๆนะคะ คล้ายๆตัว U ในภาษาอังกฤษ ซึ่งจะมีสองแบบคือพาราโบลาคว่ำกับหงาย ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับสมการ วันนี้ในคลิปนี้นะคะ ครูจะสอนวิธีการวาดกราฟพาราโบลาทั้งแบบคว่ำและแบบหงาย โดยจะวาดจากตัวอย่างสมการนี้นะคะ สมการที่หนึ่ง คือสมการ y เท่ากับสองคูณ x กำลังสอง ซึ่งสมการนี้ เป็นฟังก์ชันกำลังสอง เมื่อวาดกราฟออกมาจะได้ลักษณะโค้งที่ชื่อว่าพาราโบลาหงายนะคะ ส่วนอีกหนึ่งสมการ y เท่ากับลบสองคูณ x กำลังสอง สมการนี้นักเรียนก็จะพบว่ามีจำนวนลบคูณอยู่กับที่ตัวแปร x กำลังสอง เมื่อวาดกราฟออกมาเดี๋ยวเราจะพบว่ามันจะได้เป็นพาราโบลาที่มีลักษณะคว่ำนะคะ ทีนี้ในการวาดกราฟพาราโบลาหรือกราฟใดๆก็แล้วแต่ หลักในการวาดกราฟก็จะมีโดยทั่วไปคล้ายๆกันนะคะ ก็คือ เมื่อนักเรียนได้สมการมาแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะต้องหาจุดที่กราฟผ่านจากสมการที่เขากำหนดมาให้ แล้วก็ลากเส้นเชื่อมกับจุดเหล่านั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนลองมาพิจารณากันนะคะ ในการวาดกราฟเนี่ยเราเคย เคยเรียนมาบ้างแล้วในระดับชั้นม หนึ่งนะคะ สมการ y เท่ากับสองคูณ x ยกกำลังสอง หลัก การในการวาดกราฟไม่ว่าสมการนั้นจะเป็นสมการใดก็แล้วแต่เราจะใช้หลักการเดียวกันคือหนึ่งหาจุดที่กราฟนั้นผ่าน หาจุดคืออะไรแล้วหาอย่างไรฟังนะคะ จาก y เท่ากับสองคูณ x ยกกำลังสอง ขออธิบายนิดนึงว่ากราฟ ที่เราจะวาดเนี่ยอันดับแรกเลยคือต้องมีแกน y เส้นตรงๆที่นักเรียนเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะคะ คือแกน y และเส้นที่ตั้งฉากกับแกน y เป็นเส้นในแนวนอนจะชื่อว่าแกน x สองอันนี้จะต้องเขียนขึ้นมาก่อนที่จะวาดกราฟลงไปค่ะ นี่อันนี้เรียกว่าแกนนะคะ หรือเรียกว่าระบบพิกัดฉาก ซึ่งที่แกน x ก็จะต้องมีการแบ่งแกน x เป็นช่องหลายๆช่องที่เท่าๆกัน แล้วก็ใส่หมายเลขลงไป เป็นค่าที่ที่ที่แกน x นะคะ ทางขวาของแกน x เป็นค่าบวก ทางซ้ายของแกน x จะเป็นค่าลบนะคะ การใส่ตัวเลขลงไปก็แล้วแต่นักเรียนว่าจะใส่ช่องละหนึ่ง สอง สาม หรือสี่ก็ได้ ที่แกน y ก็เช่นเดียวกัน ขีดช่องหลายๆช่องให้เท่าๆกัน แล้วใส่ตัวเลขเข้าไปที่แกน y ด้านบนของแกน y เป็นค่าบวก ด้านล่างของแกน y จะเป็นค่าลบค่ะ หลังจากนั้นทุกครั้งที่นักเรียนจะวาดกราฟของสมการใดก็แล้วแต่ เช่นสมการในข้อนี้ ให้นักเรียนหาจุดที่กราฟผ่าน ซึ่งจุดที่ปรากฏอยู่ในรูปเนี่ยจะเป็นจุดของคู่อันดับระหว่างค่า x และค่า y เพราะว่าจุดหนึ่งจุดที่เราวาดลงไป มันจะตรงกับค่า x หนึ่งค่าตรงนี้ และก็จะตรงกับค่า y อีกหนึ่งค่า แบบนี้นะคะ ค่าที่ได้เขาจะเขียนอยู่ในรูปคู่อันดับของตัวเลขสองตัว คือตัวแรกทางซ้ายเป็นตัวเลขแทนค่าแกน x และตัวเลขทางขวาเป็นตัวเลขที่แทนค่าแกน y ดังนั้นนะคะ ดังนั้นการที่เราจะหาจุดที่กราฟผ่านได้ เราก็จะต้องหาตัวเลขที่แทนจุดเหล่านั้น เราจะเรียกมันว่าจุดที่กราฟผ่านนะคะ ภาษาคณิตศาสตร์สัญลักษณ์นี้เราเรียกว่าคู่อันดับ x y ต่อไปค่ะ แปลว่าจาก y เท่ากับสองคูณ x ยกกำลังสองบรรทัดที่สองครูจะเขียนว่าหาจุดที่กราฟผ่าน ซึ่งมันจะอยู่ในรูปของคู่อันดับค่า x กับค่า y ครูจะเขียนให้อยู่ในรูปตารางนะคะ แบ่งขีดเส้น สร้างเป็นตารางขึ้นมา ช่องแรกให้เขียน x ช่องสองให้เขียน y ค่า x และค่า y ที่เขียนเนี่ยก็คือจุดที่เรากำลังจะหาค่ะ ค่า x แบ่งช่องออกมาเป็น ในกรณีพาราโบลาขอให้ขอให้หาจุดที่กราฟผ่านอย่างน้อยๆห้าจุดนะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นกราฟลักษณะอื่นอาจจะหาอย่างน้อยแค่สามจุดก็พอ เพราะฉะนั้นช่องที่ครูเว้นว่างเอาไว้จะมีทั้งหมดห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามที่ปากกาชี้ ค่า x ให้นักเรียนกำหนดขึ้นมาเองค่ะ เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ แต่ขอให้มีทั้งบวกศูนย์และลบ ครูจะกำหนดเป็นลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง และสอง ตัวเลขห้าตัวที่ครูเขียนลงไปเป็นตัวเลขที่กำหนดขึ้นมาเอง เอาเลขอะไรก็ได้ นักเรียนจะกำหนดให้แตกต่างจากครูก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายเราจะได้กราฟรูปเดียวกันนะคะ เอาตัวเลขที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ต้องเยอะแล้วก็คิดง่าย ต่อไปช่องบรรทัด y ก็จะมีห้าช่องว่างๆเช่นเดียวกัน สำหรับในช่องนี้นักเรียนจะต้องหาจากสมการโจทย์ที่โจทย์ให้มาค่ะ หาอย่างไรมาฟังนะคะ ตอนนี้เรากำหนดค่า x มาทั้งหมด ห้า ค่า คือลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองถูกไหมคะ ค่า y เราก็ต้องหาค่าทั้งหมด ห้า ค่าตามค่า x ที่กำหนด เพราะฉะนั้น x ตัวแรกคือ x เท่ากับลบสองค่ะ ตามตารางนะคะ ค่า y เราก็จะหาจากสมการที่โจทย์ให้ เอาสมการที่โจทย์ให้มาตั้งเลยค่ะ y เท่ากับสองคูณ x กำลังสองถูกไหมคะ ดังนั้น y หาจากอะไร หาจากการเอาสองคูณกับ x แล้วยกกำลังสอง x ตัวแรกที่เรากำลังพิจารณาคือลบสองดังนั้นแทนค่า x ด้วยลบสองกลายเป็นสองคูณลบสองยกกำลังสอง เรากำลังจะหาค่า y ตัวแรก แทนค่า x ด้วยลบสองจะเป็นสองคูณลบสองทั้งหมดกำลังสองลบสองกำลังสองเป็นสี่กลายเป็นสองคูณสี่ค่ะ แล้วสองคูณสี่มีค่าเป็นแปดเพราะฉะนั้น y ตัวแรกที่ได้คือแปดเขียนแปดลงในช่อง y ตัวแรก นี่คือจุดแรกที่กราฟผ่านค่ะ คือจุดที่ค่า x เป็นลบสองค่า y เป็นแปด และค่า y อีกสี่ตัวที่เหลือหาเช่นเดียวกัน เปลี่ยนไปที่ช่องที่สองค่ะ ช่องที่สองคือค่า x เท่ากับหนึ่งเขียนด้านล่างว่า x เท่ากับหนึ่งด้านล่างทั้งหมดตรงนี้คือที่มาในการหาค่า y ทั้งหมดเลยนะคะ เขียนโดยละเอียดดังนี้นะคะ ตัวที่สอง x เท่ากับลบหนึ่งจะได้เป็น y เท่ากับคิดเหมือนกันค่ะ คิดจากสมการเดียวกัน y เท่ากับสอง x กำลังสองแล้วแทน x ด้วยลบหนึ่งกลายเป็นสองคูณลบหนึ่งยกกำลังสอง ลบหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งกลายเป็นสองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่งเท่ากับสองเพราะฉะนั้น y ตัวที่สองคือสองทันไหมคะ ดังนั้นการคิดเลขก็สำคัญมากเลยในการวาดกราฟพาราโบลาอ่ะตัวต่อไป x เท่ากับศูนย์ เขียนด้านล่างว่า x เท่ากับศูนย์หาค่า y เช่นเดียวกันคือ y จะหาจาก y เท่ากับสอง x กำลังสองค่ะ แทน x ด้วยศูนย์กลายเป็นสองคูณศูนย์กำลังสองได้เป็นสองคูณ ได้เป็นสองคูณศูนย์ซึ่งสองคูณศูนย์ได้ได้ศูนย์นะคะใส่เลขศูนย์ที่ ที่ บรรทัด y นะคะได้ตอนนี้นะคะเราได้ตัวเลขสามคู่แล้วแปลว่าเราได้จุดสามจุดแล้วที่เรียงกันเป็นกราฟแล้วนะคะ ยังเหลืออีกสองตัวคือค่า ค่า x เท่ากับหนึ่งค่ะ x เท่ากับหนึ่ง y จะเท่ากับอะไร y จะเท่ากับสอง x กำลังสองซึ่งเท่ากับสองคูณหนึ่งกำลังสองแทน x ด้วยหนึ่งนั่นเองนะคะ หนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งจึงกลายเป็นสองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่งเท่ากับสองเขียนเลขสองให้ตรงกับ เลขหนึ่งในตารางนะคะ และสุดท้ายค่ะและสุดท้าย x ตัวสุดท้ายคือ x เท่ากับ สองหาเหมือนเดิมค่ะ y จะเท่ากับสองคูณ x กำลังสองแล้วแทนค่า x ด้วยสองเป็นสองคูณสองกำลังสอง แทนค่า x ใน สมการโจทย์ด้วยสองนะคะ จึงได้เป็นสองกำลังสองเป็นสี่เปลี่ยนเป็นสองคูณสี่เท่ากับแปดเลขตัวสุดท้ายคือเลขแปดนักเรียนเห็นไหมคะว่าตอนนี้ในตารางที่ครูสร้างขึ้นมาเนี่ย เราจะมีตัวเลขทั้งหมดห้าคู่คู่แรกคือ x เป็นลบสอง y เป็นแปด เดี๋ยวให้นักเรียนเอา ตัวเลขคู่นี้ค่ะไปจุดลงในกราฟ คู่ที่สอง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสองคู่ที่สาม x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์คู่ที่สี่ x เป็นหนึ่ง y เป็นสองและคู่สุดท้าย x เป็นสอง y เป็นแปดเราจะได้จุดทั้งหมดห้าจุดก่อนที่เราจะเอาจุดทั้งห้าจุดมาวาดลงในกราฟเราต้องทำอย่างไรก่อนเราต้องเขียนแกน x แกน y ตอนนี้ครูใช้ โปรแกรม จี เอส พี นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า มันจะมีเส้นสองเส้นที่ตัดกันเป็น มุมฉากอยู่ตอนนี้นะคะ เส้นในแนวนอน กับเส้นในแนวตั้งซึ่งเส้นในแนวแนวนอนคือแกน x และเส้นในแนวตั้งคือแกน y นะคะ ครูเปลี่ยนเส้นให้หนาขึ้นนิดนึงนะคะและนักเรียนก็จะเห็นว่า เส้นทั้งในแนวนอนและในแนวตั้งจะโดนแบ่งออกเป็นช่องหลายๆช่องที่ ที่เท่าๆกันนะคะแล้วก็จะมีตัวเลขเขียนกำกับอยู่ที่ขีดเหล่านั้นซึ่ง ไม่ได้เขียนทุกช่องให้นักเรียนเข้าใจตรงกันนะคะว่าช่องแรกคือหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าเห็นเลขห้าใช่ไหมคะตัวเลขอาจจะ อาจจะเล็กนิดหนึ่งนะคะต่อไปเราจะเอาจุดแรกคือ คืออะไรเอ่ยจุดแรก คือลบสองกับแปดนะคะลบสองกับแปดมา มาจุดลงในแกน x แกน y ลบสองกับแปดหมายถึงค่า x เป็นลบสองค่า y เป็นแปด อย่างไรค่า x เป็นลบสองคือตำแหน่งนี้ค่ะ ค่า y เป็นแปดก็คือตำแหน่งด้านบนตรงนี้ค่ะ จุดที่ตรงกับเลขสองตัวนี้คือจุดตรงนี้ค่ะที่ปากกาชี้อยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดแรกที่กราฟผ่านครูจะอาศัย ครูจะอาศัย โปรแกรมในการลงจุดนะคะ จำนวนแรกที่ลงคือลบสองจำนวนที่สองคือแปดเดี๋ยวนักเรียนดูทุกคนดูจุดที่จะปรากฏในหน้าจอตอนนี้นะคะครูกดคำว่าวาดแล้วนักเรียนจะเห็นจุดสีชมพูปรากฏขึ้นที่หน้าจอนะคะถ้าจุดเล็กเกินไปครูขออนุญาตเปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง นี่นะคะแล้วก็เปลี่ยนสีให้ชัดกว่านี้นะคะครูให้เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนี่คือจุดแรกค่ะจุดที่ x เป็นลบสอง y เป็นแปดทำไม x เป็นลบสองคะจุดนี้นั้นตรงกับแกน x ที่ตำแหน่งลบสองนะคะในโปรแกรมไม่ได้พิมพ์มาให้เพราะเขาละไว้ในฐานที่เข้าใจและจุดนี้ตรงในตำแหน่งที่แกน y เป็นแปดเห็นไหมคะตรงกับเลขแปดของแกน y มันจะมีเส้นนำสายตาบางๆสีเทาๆอยู่ให้นักเรียนเห็นแล้วนะคะต่อไปจุดถัดมา คือ x เป็นลบหนึ่งตามที่เราหาไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ y เป็นสองครูกดคำว่าวาดก็จะปรากฏจุดสีน้ำเงินที่ตรงกับค่า x เป็นลบหนึ่งค่า y เป็นสองจุดที่สามที่เราหาไว้ในตารางคือค่า x เป็นศูนย์ค่า y เป็นศูนย์ กดคำว่าวาดจะปรากฏจุดสีน้ำเงินที่ตรงกับค่า x เป็นศูนย์ค่า y เป็นศูนย์คือในตำแหน่งที่ x y ตัดกันพอดีเลยนะคะ ผ่านไปแล้วสามจุด นักเรียนเห็นใช่ไหมคะว่าจุดเรียงกันเป็นโค้งค่ะ เราต่อไปเรามาดูจุดที่สี่คือ x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง เมื่อกดคำว่าวาดปุ๊บจะปรากฏจุดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ และจุดสุดท้าย x เป็นสอง y เป็นแปด กดคำว่าวาดปุ๊บก็จะปรากฏจุดสีน้ำเงินด้านบนเห็นใช่ไหมคะอ่าจุดทั้งห้าจุดที่เราหาเอาไว้เมื่อกี้ จุดทั้งห้าจุดที่เราหาเอาไว้เมื่อกี้นะคะนักเรียน นักเรียนก็จะพบว่ามันเรียงเป็น คล้ายๆตัว U เห็นไหมคะเอาละค่ะ ต่อไปครูจะลากเส้นเชื่อมนะคะ เวลานักเรียนทำเองนักเรียนก็ลากเส้นเชื่อมจากจุดแรกไปยังจุดสอง สาม สี่ ห้า ให้ออกมาเป็นโค้งคล้ายๆตัว U เราเรียกกราฟอันนั้นว่าพาราโบลา แต่ครูจะอาศัยฟังก์ชันนะคะ เอ่ออาศัยโปรแกรมนะคะในการวาด อ่าเห็นเส้นสีชมพูชมพู ครูขอเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วกัน เห็นไหมคะ เห็นเส้นสีส้มที่ปรากฏไหมคะ เส้นสีส้มนั้นลากผ่านจุดสีน้ำเงินซึ่งเราหาเอาไว้ตอนแรกทั้งหมดห้าจุด ลักษณะเส้นจะพบว่าไม่ใช่เส้นตรงนะคะ จะเป็นโค้งพาราโบลา อย่างนี้เราจะเรียกว่าโค้งพาราโบลาหงายนะคะนักเรียน เอาละค่ะ เส้นสีส้มที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยเราเรียกมันว่าพาราโบลานะคะ อ่ามันเป็นตัว U ตั้งขึ้นเราก็เลยเรียกว่าพาราโบลาหงายนะคะ เรามาดูลักษณะสำคัญสำคัญของกราฟรูปนี้กันดีกว่า มันจะเป็นเส้นสีส้มที่ลากมาจากด้านบน ผ่านจุดสีน้ำเงินที่หนึ่ง ผ่านจุดสีน้ำเงินที่สอง และผ่านจุดสีน้ำเงินที่สาม แล้ววกกลับขึ้นไปผ่านจุดสีน้ำเงินที่สอง และจุด จุดสีน้ำเงินที่สี่ และที่ห้า แล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ จึงทำให้ไอ้จุดด้านล่างตรงนี้ค่ะ จุดตรงกลางจุดที่สามตรงนี้เราจะเรียกมันว่า จุดยอดของพาราโบลานะคะ ซึ่งจุดยอดอันนี้เป็นจุดที่ต่ำที่สุดของกราฟรูปนี้ สามารถเรียกมันว่าจุดต่ำสุดก็ได้นะคะ และตำแหน่งตรงนี้ก็คือค่า x เป็นศูนย์ ค่า y เป็นศูนย์ ตัวเลขทางขวาคือค่า y เราจะเรียกมันว่าค่าต่ำสุด เนื่องจากมันอยู่ที่ตำแหน่งจุดต่ำสุด เราเลยเรียกค่า y ว่าค่าต่ำสุดนะคะ ต่อไปเส้นสีส้มที่นักเรียนเห็นอยู่นี้คือ พาราโบลาหงายนะคะ และมันมาจากสมการ y เท่ากับสองคูณ x กำลังสองทุกครั้งที่วาดกราฟเสร็จนักเรียนจะต้องเขียนสมการกำกับไว้ข้างๆเส้นกราฟเส้นนั้นนะคะ ลักษณะของกราฟพาราโบลามันจะยืดไปเป็นโค้งอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ในหน้าจอนักเรียนจะเห็นเพียงแค่นี้ เพราะว่าหน้าจอแสดงได้แค่นี้ แต่ถ้าครูขยายขึ้นไปอีกนักเรียนจะพบว่าเส้นสีส้มสองเส้นซ้ายขวาเนี่ยค่ะ มันจะยืดขึ้นไปเรื่อยๆ และนักเรียนเห็นไหมคะว่าเส้นสีส้มซ้ายและขวาโดนแบ่งตรงครึ่งตรงกลางด้วยแกน y ตรงกลางเนี่ยเราจะเรียกมันว่าแกนของพาราโบลาค่ะ เพราะมันอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นสีส้มทางซ้ายและทางขวา ระยะห่างระหว่างแกนไปยังเส้นสีส้มทางซ้ายและทางขวาจะเท่ากันนะคะ ซึ่งแกนตรงนี้จะเป็นแกนที่ค่า x เป็นศูนย์ สมการของแกนพาราโบลานี้ก็เลยเป็นสมการ x เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ นี่คือลักษณะสำคัญแล้วก็ชื่อเรียกในตำแหน่งที่สำคัญของกราฟพาราโบลาหงายอันนี้นะคะ มีใครสงสัยตรงไหนไหมเอ่ยตอนนี้เราสามารถใช้ในการวาดกราฟได้ทุกๆลักษณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกราฟพาราโบลาหรือกราฟอื่นๆนะคะ คือหนึ่งหาจุดที่กราฟผ่าน ซึ่งก็คือจุดสีน้ำเงินที่เห็นอยู่ในหน้าจอ และสองหลังจากนั้นก็ลากเส้นเชื่อมกราฟแค่นั้นเอง สิ่งที่สำคัญก็คือการหาจุดที่กราฟผ่าน นักเรียนก็จะพบว่าจะต้องมีการแทนค่าลงไปในสมการ แล้วก็คำนวณเลขออกมาให้ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับนี่ตัวอย่างในหน้านี้ก็คือการวาดกราฟพาราโบลาหงาย ต่อไปเรามาดูกราฟพาราโบลาคว่ำกันบ้างนะคะที่เราจะได้กราฟพาราโบลาคว่ำก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของสมการนั่นเอง ต่อไปสมการที่สองที่ครูจะสอนให้ทุกคนวาดกราฟคล้ายๆกับเมื่อกี้ค่ะ y เท่ากับลบสองคูณ x กำลังสอง เมื่อกี้จะเป็นสองคูณ x กำลังสอง ตัวเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังสองเป็นเลขบวกนะคะ เมื่อกี้เราจะได้พาราโบลาหงาย แต่ตอนนี้ตัวเลขที่คูณกับ x กำลังสองเป็นลบ เดี๋ยวนักเรียนจะได้พาราโบลาคว่ำ ซึ่งในการในการวาดกราฟใช้ขั้นตอนเดียวกันค่ะ จาก y เท่ากับลบสอง x กำลังสอง เราจะหาจุดที่กราฟผ่าน ดังนี้ หาขั้นต่ำห้าจุดเหมือนกันค่ะ ขีดตารางแบ่งออกเป็นช่องห้าช่อง ที่ทางซ้ายสุดของตารางบรรทัดแรกเขียนค่า x บรรทัดที่สองเขียนค่า y และเว้นช่องไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ช่อง ในค่า x กำหนดขึ้นมาเองค่ะ ส่วนค่า y หาจากสมการ ทำอย่างนี้เสมอนะคะ ทุกครั้งที่เราจะวาดกราฟ ค่า x ที่กำหนดเองเลขไม่ต้องเยอะเอาตามความเหมาะสมให้มีทั้งเลขลบและศูนย์และบวก ลบสอง ลบหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง ส่วนค่า y หาดังนี้ค่ะ เริ่มจาก x ตัวแรก x เท่ากับลบสอง ค่า y จะหาจากสมการโจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์ข้อนี้คือ y เท่ากับตามด้วยลบสองคูณ x กำลังสอง ถูกไหมคะ วิธีการหาค่า y คือแทน x ด้วยลบสองก่อนเลย เพราะฉะนั้นจะเท่ากับลบสองคูณลบสองกำลังสองค่ะ นักเรียนจะพบว่าครูแทน x ด้วยลบสอง หลังจากนั้นก็หาค่าออกมา ลบสองกำลังสองเป็นสี่ จึงได้เป็นลบสองคูณสี่ค่ะ ลบสองคูณสี่จะได้ลบแปดนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้น y ตัวแรกที่ได้คือลบแปดค่ะ นักเรียนทำขั้นตอนนี้วนไปเรื่อยๆให้ครบ y ห้าตัวแล้วเปลี่ยน x ไปเรื่อยๆ x ตัวที่สองคืออะไร x ตัวที่สองคือ x เท่ากับลบหนึ่งนะคะ จะได้เป็น y เท่ากับลบสองคูณ x กำลังสอง แทน x ด้วยลบหนึ่งจะเป็นลบสองคูณลบหนึ่งกำลังสอง และจะได้เป็นลบสองคูณหนึ่งค่ะ หนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งลบสองคูณหนึ่งต่อก็เป็นอะไรลูก เป็นลบสองนะคะ จะมีค่าเท่ากับลบสอง y ตัวที่สองได้ลบสองค่ะ ต่อไป y ตัวที่สามคือ x เท่ากับศูนย์ตามตารางเลยนะคะ จะได้ว่า y เท่ากับลบสองคูณ x กำลังสองแล้วเท่ากับแทน x ด้วยศูนย์เป็นลบสองคูณศูนย์กำลังสอง ได้เป็นลบสองคูณศูนย์ซึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์แทนใส่เลขศูนย์ลงไปที่ตาราง ตอนนี้เราได้ค่า y มาสามตัวแล้วนะคะสามบรรทัดด้านล่างที่นักเรียนเห็นอยู่คือที่มาของการหาค่า y สามตัวนั้นนะคะ และต่อไป x ตัวถัดไปคือ x เท่ากับหนึ่งเขียนค่ะ x เท่ากับหนึ่งเราก็จะหาค่า y y เท่ากับลบสองคูณ x กำลังสองแทนค่า x ด้วยหนึ่งจะได้เป็นลบสองคูณหนึ่งกำลังสอง หนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งได้เป็นลบสองคูณหนึ่งมีค่าเป็นลบสองนะคะ เขียนลบสองลงไปในตารางค่ะ และสุดท้ายตัวสุดท้ายของค่า x ที่เหลืออยู่คือ x เท่ากับสอง นักเรียนเห็นไหมว่าการหาค่า y สี่บรรทัดที่ผ่านมา หาวนๆซ้ำๆที่สมการเดิมเพียงแค่เปลี่ยนตัว x ดังนั้นตัวสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิม y เท่ากับลบสองคูณ x กำลังสองค่ะ แล้วแทน x ด้วยสอง เป็นลบสองคูณสองกำลังสอง สองกำลังสองเป็นสี่ จะได้เป็นลบสองคูณสี่เป็นลบแปดนะคะ การคูณจำนวนลบกับจำนวนบวก ผลออกมาจะได้จำนวนลบ อันนี้ต้องต้องระวังให้ดีนะคะสำคัญมาก ตอนนี้นักเรียนจะได้จุดที่กราฟผ่านในตารางทั้งหมด ห้า จุดแล้วนะคะ ตัวเลข ห้า คู่นั้นก็คือจุด ห้า จุดที่กราฟผ่าน ต่อไปนะคะ ต่อไป เราก็มาดูที่แกน x แกน y จำนะคะ ตอนนี้เราได้จุดทั้งหมด ห้า จุดแล้ว ก่อนที่เราจะเอาจุดมาลง นักเรียนก็จะต้องลากเส้นในแนวนอนแนวตั้งเป็นแกน x กับแกน y ก่อนนะคะหลังจากนั้นเอาจุดมาลงเลยนะคะ จุดที่หนึ่งย้อนกลับไปดู x เป็นลบสอง y เป็นลบแปดนะคะ จุดที่หนึ่ง x เป็นลบสอง y เป็นลบแปดครูอาศัยโปรแกรมเลยนะคะ x เป็นลบสอง y เป็นลบแปดจะปรากฏจุด ดังนี้ เห็นจุดสีชมพูที่ปรากฏขึ้นไหมคะ จุดที่นักเรียนเห็นอยู่คือจุดแรกที่กราฟผ่านนะคะ จุดที่นักเรียนเห็นอยู่คือจุดแรกที่กราฟผ่านครูเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะ เดี๋ยวกราฟในข้อนี้เราจะได้พาราโบลาคว่ำเนาะ จุดที่สองคือลบหนึ่ง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบสอง กดวาดก็จะปรากฏจุดสีน้ำเงินตรงนี้เห็นไหมคะ จุดที่สาม x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ กดวาดปุ๊บก็จะปรากฏที่ตำแหน่งศูนย์ ศูนย์ค่ะ จุดที่สี่ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบสอง ก็จะปรากฏที่ตำแหน่งนี้ และจุดสุดท้าย x เป็นสอง y เป็นลบแปด ก็จะปรากฏตรงนี้อ่าตอนนี้เราจะได้จุดทั้งหมด ห้า จุด จุดสีน้ำเงินเรียงกันดังนี้ เห็นไหมคะว่ามันเรียงคล้ายๆรูปตัว U แต่คว่ำลง หลังจากนั้นให้นักเรียนลากเส้นเชื่อมค่ะ ครูจะอาศัยโปรแกรม เห็นไหมคะ เส้นเชื่อมที่ได้จะออกมาเป็นกราฟตัว U คว่ำลง เราจะเรียกกราฟรูปนี้ว่ากราฟพาราโบลานะคะ เราจะเรียกกราฟรูปนี้ว่ากราฟพาราโบลาค่ะ แต่เราจะเรียกมันว่าพาราโบลาคว่ำนะคะ กราฟที่นักเรียนเห็นอยู่คือกราฟที่มีชื่อว่าพาราโบลาคว่ำนั่นเองค่ะ ทุกครั้งอย่าลืมเขียนสมการกำกับไว้ข้างๆว่า y เท่ากับลบสองคูณ x กำลังสอง สิ่งที่ทำให้กราฟรูปนี้เป็นพาราโบลาคว่ำคือ จำนวนที่คูณอยู่กับตัวแปร x กำลังสองถ้ามันเป็นจำนวนลบ ทุกครั้งที่เราได้สมการรูปทั่วไปมานะคะถ้าตัวเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังสองเป็นจำนวนลบ กราฟที่ได้ออกมาจะเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำดูที่จุดนี้จุดเดียวพจน์อื่นไม่ต้องไปดูเลยนะคะต่อไปนักเรียนจะพบว่าเส้นสีส้มซึ่งเป็นเส้นกราฟลากมาจากด้านล่างผ่านจุดสีน้ำเงินผ่านจุดสีน้ำเงินแล้วก็ผ่านไปยังจุดสีน้ำเงินแล้ววกกลับลงไปด้านล่าง ดังนั้นไอ้จุด ด้านบนของกราฟรูปนี้เราจะเรียกว่าจุดยอด ถึงแม้ว่าจะเป็นพาราโบลาคว่ำ เราก็เรียกว่าจุดยอดเหมือนกันแต่จะเป็นจุดยอดที่สูงสุดก็จะเรียกมันว่าจุดสูงสุดค่ะ ตำแหน่งนี้คู่อันดับมันเป็นศูนย์ ศูนย์เลขศูนย์ทางขวาเราจะเรียกว่าค่าสูงสุดตามชื่อจุดนะคะ และเส้นตรงกลางเส้นสีดำแบ่งครึ่งพาราโบลาเราจะเรียกมันว่าแกนนะคะ ซึ่งแกนก็ ก็คือตำแหน่งที่ค่า x เป็นศูนย์ดังนั้นสมการของแกนคือ x เท่ากับศูนย์ สำหรับจุดยอดและแกนมันจะเปลี่ยนไปตามรูปนะคะขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งของพาราโบลาอยู่ที่ตำแหน่งเลขใดในในแกน x แกน y ด้วยนะคะ เอาละค่ะกราฟสีส้มที่นักเรียนเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะคะคือกราฟพาราโบลาคว่ำเมื่อกี้ครูให้ให้ให้ข้อสังเกตไปว่ากราฟจะเป็นพาราโบลาคว่ำก็ต่อเมื่อสมการที่เขาให้มาเมื่ออยู่ในรูปทั่วไปแล้วตัวเลขที่คูณกับ x กำลังสองเป็นลบจะได้พาราโบลาคว่ำแต่ถ้าหากสมการที่เขาให้มารูปทั่วไปตัวเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังสองเป็นจำนวนบวกกราฟที่ได้จะเป็นพาราโบลาหงายนะคะ แปลว่า ถ้าครูให้สมการที่เป็นสมการทั่วไปของฟังก์ชันกำลังสองมาอย่างที่เห็นในหน้าจอตอนนี้ ถ้าหากว่าเราไม่ต้องวาดกราฟ อาศัยการสังเกตสมการแล้วตอบเลยว่าถ้าวาดกราฟแล้วจะออกมาเป็นพาราโบลาแบบใด มีวิธีการสังเกตดังนี้ดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ สมการคือ y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งนักเรียนจะเห็นว่าสมการนี้คือรูปทั่วไปละ y ตามด้วย x กำลังสองตามด้วย x กำลังหนึ่งและตามด้วยเลขสังเกตที่ที่เดียวเท่านั้นที่พจน์เดียวเท่านั้นคือพจน์ x กำลังสอง ถ้าตัวเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังสองเป็นจำนวนบวก กราฟที่ได้ออกมาจะเป็นพาราโบลาหงายแน่นอน แต่ระบุได้แค่ว่าเป็นพาราโบลาหงายเท่านั้นนะคะ จะระบุรายละเอียดที่ลึกกว่านั้นไม่ได้ ต่อไปดูตัวอย่างที่สอง y ตามด้วยเท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ x กำลังสอง ให้สังเกตที่พจน์ x กำลังสองนะคะ ไม่ใช่ เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ ต้องสังเกตที่พจน์ x กำลังสอง นักเรียนจะเห็นว่าพจน์ x กำลังสองคือลบหนึ่งเป็นจำนวนลบ ดังนั้นเวลาวาดกราฟจะได้พาราโบลาคว่ำแน่นอน ดูตัวอย่างที่สาม y ตามด้วยเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองบวก x บวกสาม ให้ดูที่ตำแหน่ง x กำลังสองเท่านั้น จำนวนที่คูณอยู่กับ x กำลังสองคือจำนวนลบเห็นไหมคะ เป็นจำนวนลบ ลบเศษหนึ่งส่วนสองดังนั้น ตัวอย่างนี้เมื่อวาดแล้วจะได้พาราโบลาคว่ำแน่นอน และตัวอย่างสุดท้าย y เท่ากับสองคูณ x กำลังสองลบสาม x กำลังหนึ่งลบหนึ่งดูที่ตำแหน่ง x กำลังสองค่ะจำนวนที่คูณกับ x กำลังสองเป็นจำนวนบวก ดังนั้นพาราโบลาที่จะวาดออกมาจะออกมาเป็นพาราโบลาหงาย นี่คือวิธีการสังเกต ง่ายๆจากสมการที่ครูให้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปอธิบายวิธีการวาดกราฟของฟังก์ชันกำลังสอง ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องได้ออกมาเป็นรูปพาราโบลาโค้งๆ มีสองอย่างคือโค้งหงายกับโค้งคว่ำโค้งหงายจะหงายก็ต่อเมื่อในสมการที่พจน์ x กำลังสองเป็นบวกจะได้โค้งหงาย แต่ถ้าหากที่พจน์ x กำลังสองเป็นลบจะได้โค้งคว่ำเรียกพาราโบลาคว่ำนะคะ ขอให้ทุกคนทบทวนด้วยตัวเองหลายๆรอบนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ